Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft โอ้โหนะฮะใน part ที่ 11 แล้วมั้งครับผมนะฮะ ก็อย่างเช่นเคยครับ ผู้สนับสนุนนะฮะKeytrue ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวก่อนคิดก่อนนะ <laughs> คิดไม่ออกแล้ว Keytrue ร้านขายเกมดีมีคุณภาพซื้อง่ายได้ชัวร์วู้ฮู้นะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำการ อะไรนะ สร้างบ้านกันนะครับผม part นี้สร้างบ้านอย่างเดียวเลยนะฮะ ขุดเหมืองแม่งปล่อยไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่นะฮะ ปลากระเบนนะ <laughs> กับปลานิโม่ด้วย อุ้ยปลานิโม่ฆ่าแม่งเอาได้ปลาเฉยเลยเว้ย อีเนี่ยอี ปลากระเบนเกยตื้นนะฮะ ปลากระเบนดำดินด้วยครับผม ตอนนี้มีปลามากมายฮะ คือตอนนั้นที่ part ก่อนนู่นนะที่ผมตีปลาแล้วได้ไข่มันมานะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าตียังไงว่าจะได้ไข่ ตีก็ไม่เห็นได้ไข่เลยนะฮะ แล้วแต่โชคมั้ง โอเค ผมก็แต่งบ้านไปนิดนึงแล้วมั้งนะครับ อันนี้จริงผมถ่ายไปรอบนึงแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ แต่งไอ้นั่นใหม่แล้วกันถ่ายใหม่แม่งเลย วันนี้เราจะมาทำข้างหลังกันนะฮะ ข้างบนผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ ระเบิดเหมืองก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห จากต่างๆมากมายเลยไอ้ที่ในเหมืองครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าบงม้าบิน โอ้โห แม่งมากันเต็มเลย พระเจ้าช่วยนะฮะ เยอะไปไหม มีแมงป่องยักษ์ม้าบินตะขาบ โอ้โห แม่งมาเยอะมากฮะ มอดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมลงไปแล้วผมยังงงๆอยู่เลย มาดินตรงนั้นแปลกๆว่ะ ไม่เป็นไรมั้ง นะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำนี่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลยนะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมไม้ไปเยอะนะฮะ นี่ โอเค ตัดไม้ด้วยอะไรด้วยนะฮะ ปลูกต้นไม้ทดแทนด้วยนะครับ แล้วก็ดินตรงนี้ต้องกลบให้เรียบร้อยนะ คอกูก็หันไปไหนก็ไม่รู้นะ ไปทำไอ้นั่นก่อน ที่ขุดดินนะครับ แจะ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 เดินจนเจ้าแจ๊เลย ปึ๊บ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  โอเค ได้ที่ขุดมาแล้วครับ อ่าฮะ โอเค ก็จะไปขุดดินจากพื้นที่อื่นมาแล้วก็มา กลบพื้นที่นี้ให้หมดก่อนนะครับ ใช่ มีหลายเรื่องที่เราต้องทำนะเนี่ย แม่งจะมืดแล้วดูโคตรไวเลย ระวังมนุษย์หมาป่าด้วยนะ ช่างโหดร้ายมากเลยมนุษย์หมาป่า ใครดูของผมก็จะเจอกันครับ มนุษย์หมาป่าแต่พาเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะฮะตัวเบลเลอร์เลยวันดีแมงปอวิ่งวิ่ง วิ่ง นี่มัน ผีแฟบเนี่ย <laughs> จอบแจ๊บจอบแจ๊บทั้งวันเลย นี่นี่นี่ เราก็ทำการขุดไปนะฮะ แจ๊ะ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 นี่ขุดไปอย่างนี้เลย เขาเรียกว่าขุดแบบมีศิลปะนะครับ ทำให้หน้าดินไม่สูญเสียการทรงตัวไปนะฮะนี่ไง รู้สึกจะสวยขึ้นได้ซ้ำเย้ดูเวลาวิ่งดูเวลาวิ่ง เป็นไงดู โย่แบบ come on let's go ตัวมันอ้วนมันติดต้นไม้ ก็จะลดความอ้วนบ้างก็ดี นี่ลูกแฟบ เราก็จะได้สลามบอลมานะ ใครจอยเข้ามาเอ่ย โล
โหล
<laughs> สวัสดีเบ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย
อืม
<laughs> เฮ้ยไปงานเกมป่าวะไปงานเกมไหมอ๋อถ่ายคลิปอยู่ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ โอ้ไปอ๋อโทษครับสวัสดีครับเอ้ยไปวันไหน
<laughs> จริงอยู่ ไปวัน18เว้ย
เสาร์เหรอความคิดที่ดีฉันจะไปเป็นเสาเหมือนกันน่ะ
เยี่ยมเขานัดรวมคนเกมกันเว้ยเดี๋ยวจะลองไปสวิงกิ้งดู
อ๋อเออเดี๋ยวกูเข้าไปเสียบด้วยเฮ้ย
<laughs> เราเป็นจอมเสือกอยู่แล้ว
ไปชวนไอแฮมไปวันเสาร์แล้วกันไอแฮมมันก็จะไปมันไปเด็ด
มึงจะไปเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยกูจะไปงาน .a
<laughs>
ไอ้เนี่ยกูไปซื้อโดจินที่งานโดจินมาไว้เพื่อน
บ้าน่ะเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลยไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อนมันเป็นแบบนะเข้าใจนะ
เข้าใจ โอเคเดี๋ยว
ไม่ใช่เงียบนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูว่ามึงแค่เข้าใจทางนั้นแน่ไอ้สัส
<laughs> มึงรู้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้สรุปถ่ายคลิปจริงไหมเนี่ย
ก็ <laughs> ก็จริงอะ <laughs> มันตัดได้แม่ <laughs> มันตัดได้แม่ไม่ครับไม่ครับ
ทีนี้ผมเรื่องโจ๊ก
อ๋อเรื่องโจ๊กเหรอ
มึงตัดตรงโจ๊กใช่ไหม
ตรงโจ๊กไม่ตัด <laughs> จบเลย โอเคนะฮะก็กลับมาแล้วนะฮะเมื่อกี้มีคนจอยเข้ามานะฮะก็คือคุณเบ้งของเรานี่เองนะฮะโอ้โห <laughs> มาคุยเรื่องการไปงานเกมนะฮะในครั้งนี้ผมจะไปวันที่18นะตามที่คุณได้ยินนะฮะ ก็คือนะครับผม ก็ไปเจอกันได้ที่นั่นนะครับแต่คุณคงไม่เจอผมหรอกนะฮะเพราะว่ากูไม่บอก <laughs> เนี่ยชั่วร้ายไปสัตว์นะครับ ก็ใครจำผมได้ก็จำเสียงผมได้ก็ไปทักได้แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะฮะก็ที่ผมจะบอกก็คือเสียงกับ เสียงในไมค์กับเสียงในเกมนี่ผมคนละเรื่องกันเลยนะฮะ แหม่ ก็หาตัวผมยากหน่อย ไม่ต้องหาหรอกแหมไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะ ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป <laughs> ก็อุ๊ยกูทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าในงานเกมจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง รู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะฮะ เพราะรวมพล caster กันเละเทะเลย ผมไม่ได้อะไรผมจะไปดูพิปปี้ไว้ <laughs> โอ้โหพิปปี้น่ารักนะฮะคอสเพลย์บาเริ่มเฮิมเต็มไปหมดเลยฮะหมายถึงว่าคนเยอะบาเริ่มเฮิมเลยนะฮะ <laughs> นั่นแหละ โอเคนะครับ ก็ใครเจอผมก็ทักได้นะฮะ ซึ่งคงไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใครนะ แหมแล้วจะพูดทำไมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายคลิปในงานนั้นมาให้ชมเลยก็เป็นได้นะฮะ ก็นั่นแหละ <laughs> แล้วแต่โชคแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนภัตตาคารนะฮะ แบบ มันไม่ใช่บ้านตัวเอง ผมไม่ค่อยชอบสร้างบ้านตัวเองมากกว่านะ ไม่ค่อยชอบเลยสร้างบ้านตัวเองอะ ผมชอบสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆอะนะ หัวกูนี่หันไปทางนู้นตลอด คือยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับ แบบใหญ่ใหญ่ๆเลยแบบโอ้อะไรประมาณนี้ฮะ เราจะสร้างได้กัน ผมเป็นผมนะ เมื่อก่อนผมก็สร้างสฟิงค์นะฮะ ก็สฟิงค์เลยอะครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก มันเป็นแบบ ไม่ได้ดูแบบนะ เอ้ย ดูแบบแต่ว่าเป็นสฟิงค์ตัวจริงนะครับ แบบสฟิงค์จริง แต่ว่าผมนี่ออกแบบเองเลยนะครับ ก็ภาษาชาวบ้านของผมก็นั่นแหละ วางมั่วฮะ จนแม่งกลายเป็นสฟิงค์นะ ทำครึ่งตัวก็เสร็จไปประมาณสัก2 วันครึ่งนะครับ แค่ครึ่งหัวเท่านั้นนะ โอ้ ยากเหลือเกิน นะ ก็มีเพื่อนมาช่วยด้วยก็ ถือว่ายังดูดีอยู่นะ เราจะตรงนี้เราจะทำเป็นบาร์นะครับ ไม่ใช่บาร์เกย์นะ เป็นบาร์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเอาหินวางตรงนี้นะ เดินไปปึ๊บ หนึ่ง สอง สลับทางเข้านะ 3 4 โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ไม่ต้องนับว่าผมนับไปอย่างนั้นแหละ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงก็นับไปก่อน มันสั้นไปหรือเปล่า มันสั้นไปนะฮะ เอาใหม่ใหม่ นี่ สิ บาร์ใหญ่ บาร์ใหญ่เอ้ย ของใหญ่ของเขาใหญ่ฮะ กูลืมตั้งเวลาอ่ะ <laughs> โอเค ปิ้ง โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็จะทำประมาณนี้พอ หินก็ต้องใช้มากหน่อยเพราะว่าทำเป็นเหมือนแบบ เหมือนเส้นอาณาเขตนะว่าจะทำถึงไหนบ้างอะไรยังไงฮะ ลงไปพร้อมนี่แหละ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวตรงกลางก็ตรงกลางริมน้ำผมก็จะทำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น โอ้ยทำไมมันไปไกลจังวะเฮ้ย ไกลไปหรือเปล่า นะ ประมาณนี้พอแล้วมั้ง ประมาณนี้พอแล้ว ลงมาทำไมวะเนี่ย ก่อนปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมีอะไรค่อยเปลี่ยนที่หลังก็ได้ ตอนนี้ก็ทำไปก่อนนะ เราไม่ต้องอะไรมากมายฮะตอนนี้มั่วๆไปก่อน เดี๋ยวมันก็ได้เอาเห็ดเด้งเว้ย ชึบมั่วๆมั่วๆไป นี่แน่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  อ๋อ หินหมด แต่ถ้าของผมไม่หมดนะถ้าของผมไม่หายนี่ป่านนี้เสร็จไปนานแล้วเพราะว่า จากที่ดูมาที่ผมทำนะคือหินแม่งเยอะมากอะที่ ของเก่าอะนะเยอะมากๆคือแป๊บเดียวคงจะเสร็จนะคือไม่ต้องไปคงไปขุดอะไรมากมายนะ เนี่ยโอเค เดี๋ยวจะเอาไม้มาวางนะฮะซึ่งจะหนักหน่อยเพราะว่าไม้แม่งไม่ค่อยมี เฮ้ยเฮ้ยโอเคนี่คือบาร์ครับ อ่ะฮะ เดี๋ยวเรามาทำเป็น เหมือนเป็นร้านอาหารน่ะไม่ใช่บาร์หรอกร้านอาหารมากกว่า ซึ่งไม่มีอาหารให้คุณกินหรอกเพราะตอนนี้ ผมยังหาอาหารไม่ได้เลย <laughs> ดูดิมีแอปเปิลอยู่ลูกเดียวเนี่ยกับไอ้ slime ball เนี่ยกินได้หรือเปล่าไม่รู้กินไม่ได้ด้วยซ้ำนะกับเนื้อซอมบี้อีกนิดหนึ่งนะ ก็ทนท้องเสียไปก่อน นะจ๊ะ เกมนี้ ข้อควรระวังเกมนี้ห้ามใช้ในชีวิตจริงนะอย่ากินเนื้อซอมบี้เด็ดขาดนะเพราะว่าจะทำให้คุณท้องเสียได้ประมาณ1นาทีนะฮะ นี่เป็นข้อควรระวังเลยนะเนี่ย นะ แต่ถ้าเป็นโรคจริงกินเนื้อซอมบี้มันก็คุณก็กลายเป็นนะฮะ <laughs> ก็ปล่อยผมไปตอนนี้ผมกำลังละเมออยู่ นะช่วงหลอนๆนะ ตกน้ำไปแล้วกู อีแน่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  โอ้โอ้อ้าว แม่งไงพลาด จึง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  เฮ้ เอานี่มาวางแล้วกัน โอเค แจ๊ะแจ๊ะ โอเค ทำจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายทำจากเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากได้นะผมเนี่ยโคตรเจ๋งเลย ไม่เป็นไรจึ๊บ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 ไม่รู้เวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วน่าจะนานอยู่พอสมควรอ่ะ มีไม้คาบไม่ในน้ำเนี่ยแหละ นี่กูเป็น ชาละวันเลยเนี่ย เจ้าช่วย ก็อย่าไปที่ไกลๆอ๋อใต้ดิน มอดที่ผมลงแม่งก็เจอแต่สัตว์ประหลาดๆนะเดี๋ยวสร้างไอ้พวกนี้เสร็จแล้วค่อยไปเดินทางไปที่นู่นเลยนะ จะไปสร้างที่ดินแดนอื่นด้วยนะฮะ ก็เท่าที่ผมสำรวจไปทางนู้นน่ะคือทางไปของผมเลยเนี่ยนู่นนู่นนู่นถึงนู่นน่ะบ้านหลังเก่าฝั่งนี้ไม่มีอะไรฮะ ดูจากแผนที่แล้วแล้วผมเคยไปสำรวจตอน ที่ไม่ได้ถ่าย ก็นะ ไปเจออะไรมากมายตัวเฮ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวเฮ่จริงๆนะไม่ได้โม ตัวเฮ่เลย โอเค อีกเซตหนึ่ง เอาให้หมดเอาให้หมด บับบับบับโอ้แสงอาทิตย์ก็แยงตากูจังเลยเฮ้ย อย่างนี้ต้องทำลายดวงอาทิตย์นะ ดับแม่งเลยตลอดกาล <laughs> เพ้ออะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย วาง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 จะ แบก เป็นไงตัดไม้ใต้น้ำเป็นไงอะโหดปะล่ะ <laughs> ด้วยความขี้เกียจอย่างสูงเลย แฮ่ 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 โอ้แสงอาทิตย์แม่งแยงตาผมมากเลยว่ะ ตาจะบอดมองนานๆตาจะบอดนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลอดซีนอน ว่าเป็นไงบาบาบา ตรงนี้รู้สึกจะใหญ่ไปนะ ก็ปล่อยแม่ง แล้วก็เอาหินมาวางตรงนี้ หินหินหิน นี่เนี่ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาดินนะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค ผมวางตรงนี้ให้เป็นพื้นไม้ก่อนนะครับ โอเค อ้าว แชะไปแชะแชะแชะ แชะ แชะ แชะนะฮะแชะเข้าไปฮะแชะเข้าไปฮะเต็มที่ฮะอย่าหยุดครับอย่าเอาอีกฮะเอาอีกฮะ เอาเลยฮะเต็มที่ครับเอาไปเลยฮะเอาไปเลยฮะบดเลยไม่รู้เหมือนกันกูบดเหมือนกันแหละนะ อีกบล็อกนึง แชะโอเค ไม่ได้แดกไม่ได้แดก จะน่า แชะเข้าไป แชะเข้าไปแชะเข้าไป โอเค เราจะทำเป็นกรอบนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้โหเหมือนโดนจระเข้งับนะฮะ เหมือนตรงไหนก็ไม่รู้เดาเอา ทำต่อไปครับ แจะ โอเค ค่อนข้างจะเป๊ะนะ3 2อันนั้น1โอเคเอายังมีกันเนี่ย0นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วหิน นี่ผมต้องไปขุดอีกแล้วเลยนี่โอ้ชิต เจ็บปวดมากเลย นี่บ้านโอ้โหสุดยอด แอสซัสซินแต่กำเนิด แน่ๆมีอะไรอยู่แถวนี้เอ่ย ไม่มีเว้ย แล้วเสียงมาจากไหน โอ้เกิดในบ้านนี่นะ เฮ้ย กูจะเก็บมึงไว้เป็น หลักฐานของความเป็นมนุษย์แล้วกัน ไข่มันติ้งมาเฮ้ย นะครับ หลักฐานความเป็นมนุษย์นะ เราจะตั้งชื่อเขาว่าจอนนี่นะฮะจอนนี่ผู้ อยู่ในน้ำมึงกระโดดมาบ้าหรือเปล่า อย่าล่วงลงไปเชียวกู เดี๋ยวเราขังจอนนี่กันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวชั่วโมงว่างแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่งมีคน ทักเฟซมาด้วยฮะ เดี๋ยวเราจบคลิปในการขังจอนนี่ดีกว่านะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเรานอนกัน ไม่สามารถนอนได้เพราะมี monster อยู่ โอ้ fuck ก็ได้กูย้ายที่นอนก็ได้ จอนนี่ไม่ให้เรานอนตรงนี้นะ ต้องไปนอนที่อื่นครับ เอาตรงไหนดีเอ่ยนี่นอกประตูแม่งเลยนี่ เอาสิวะเอาสิวะ <laughs> แม่งเจ๋งเฮ้ยเกิดมานี่ไม่ตกเหวเลยวะ ใช่ไหมโอ้ยตรงนี้เตียงสวยครับผม เดี๋ยวเฟซค่อยทักแม่งนะฮะเดี๋ยวไปตัดไม้ทำลายป่าแป๊บหนึ่งนะครับ ฝาก เอาเหลืออันเดียวได้ไงวะ ไม่เป็นไรเราจะเติมเต็มมันเข้าไปนะ ชวิ่งแปะเรียบร้อยโอ้โหต้นไม้มันก็ใหญ่กันจังเลยเฮ้ยกูปลูกนิดเดียวทำไมมันใหญ่อย่างนี้วะ ปล่อยมันไปนะ เราจะสร้างบ้านให้จอนนี่อยู่นะครับ เขาชื่อนายจอนนี่ ไม่รู้จอนนี่จะหายไปตอนไหนนะ จอนนี่ เรา <laughs> ว่างไง <laughs> ว่าง หัวกูก็บิดไปไหนไม่รู้พวกเดียวกันถึงว่าไม่กลัวกัน มันเป็นซอมบี้ผีหัวขาดนะ เว้ยจะได้อยู่อะ คือแม่งโหดมาก พี่แกเขาจะออกมาให้ได้ว่ากันแหละ นะฝันไว้ก่อนนะจอนนี่ จอนนี่ในฝันไว้ก่อนเลย นี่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  ถือวะถือวะ นี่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  ทำไมผมไม่วางงี้วะ วางไหมฮะ ได้อยู่4อันนะ ก็เป็น5แล้วฮะ80แล้วครับผม ได้อีกเซตหนึ่ง12พอดี อุ้ย shit ตอนนี้ทำร้ายผม อีแน่ ผมยังไม่ต้องแดกข้าวเลยครับ เฮ้ย <laughs> จอนนี่เด้งได้ yeah bad shit มันต้องอย่างนี้สิวะ นะจอนนี่เด้งได้นะฮะฉายาใหม่จอนนี่เด้งได้ฮะ สวัสดีสมาชิก Oh shit เฮ้ย Oh fuck <laughs> เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ เอาใหม่อะเอาใหม่เดี๋ยวทำไอ้นี่ให้หมดก่อนแล้วกัน นี่ไม่ต้องทำนะไอ้ บ้านมงบ้านไม้ นี่สองนะ เมื่อกี้ต้องการ1 2 3 4นะ4อย่างหนึ่งโอเค ปั๊บ สี่ป่ะวะน่าจะเกินนะฮะ เฮ้ย fuck fucking shit fucking shit เฮ้ย เฮ้ย ไม่จอนนี่ไม่ เอาไปตรงนั้นก็ขึ้นได้นี่หว่า เฮ้ย come on let's go come on hey you <laughs> เฮ้ยเป็นเจ๋งว่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เอ้ยไม้แม่งหมดอ่ะไม่เป็นไรหรอก นะครับ เราจะเอาต้นไม้ไปวางไว้ตรงนู้นนะฮะ เพื่อความสวยงามอย่างยิ่งยวดเลย เดี๋ยววาง โอเคเดี๋ยวไปหา กูเล่นอะไรวะเนี่ยนี่20กว่าครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งในสภาพ ไม่เป็นไรนะปล่อยมันไปนะ ชืบชืบชืบโอเค เราจะตกแต่งบ้านให้เราสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน เอ้ย what Johnny fuck ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ต้องตัดไม้นะฮะแม่ เดี๋ยวก่อน เอางี้แล้วกัน เอาจอนนี่เอาตรงนู้นน่ะเป็นทางออกของนายเพื่อน เอ้ยเอา <laughs> โอเคฮะเสร็จแล้วเราก็ได้สมาชิกใหม่มาหนึ่งคนนะครับชื่อว่าจอนนี่นะฮะจอนนี่ผู้กระโดดหญิงๆนะครับผมเย้ นะโอเคคงก็จบแค่นี้แหละคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมกันได้เลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหบ๊ายบายเลยจอนนี่แล้ว Oh shit.